โอเคครับ ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะพบกับผมอีกแล้วนะครับ เช่นเคยตอนนี้ก็อยู่ในเกม Minecraft นะครับผม เป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดหกจุดสอง นะครับ ก็จะมาเล่นเรื่อยๆเลยนะครับผม นะ พอดีว่าไม่มีอะไรทำนะครับ แล้วก็เพิ่งจะแก้ปัญหาให้มันเล่นได้นะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้คือมันเล่นไม่ได้นะครับ ไม่รู้มันเป็นหาเป็นหาอะไรนะ จนหาวิธีจนมันเล่นได้นะครับผม โอเคครับ ก็ พอดีวิ่งเล่นมากไปหน่อยนะครับ นี่มัน เที่ยงแล้วนะครับ จะลงมาแล้ว <laughs> นะ โอเค ก็เดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆนะครับผม ก็เดี๋ยวขอทำบ้านอยู่ก่อนนะ โอเค เบสิกขั้นพื้นฐานนะครับ ของเกมนี้คือตัดไม้นะครับผม นะ คือไม่มีไม้นี่จะทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเก็บ ก็คือไม่ได้เล่นนานนะเออ ก็ลืมไปเยอะนะครับผม เดี๋ยวขออยู่ในถ้ำก่อนดีกว่าเนาะ หาขุดถ้ำอยู่ ก็เดี๋ยวดูสักครู่นะครับผม มีตรงไหนมั่งที่ดีๆนะฮะ อืม เอิมเอิม เนี่ยผมอยู่แม่งตรงนี้แหละนะ เดี๋ยวพอผ่านคืนนี้ไปก็เดี๋ยวจะทำบ้านเลยก็แล้วกัน นะครับ เพื่อ แบบยังไง เออ จะได้มีบ้านอยู่นะครับผม part แรกจะได้มีจุดมุ่งหมายนะครับ เพราะส่วนมาก มันไม่ค่อยจะสำเร็จเป้าหมายสักทีนะ เออ เช่นเกมผีครั้งที่แล้วเนี่ยแม่ง เล่นก็ไม่จบ chapter หนึ่งนะครับ เออ พูดนำตรงผมเป็นคนกลัวจริงๆนะครับผม คือกลัวตั้งแต่เด็กแล้วนะ จนแม่งป่านนี้ยังกลัวอยู่เลยครับ เออ เอาเดี๋ยวดิ ก็เดี๋ยวทำที่ขุดไอ้นั่นก่อน อะไรวะ ที่ขุด หิน เออ เออ มันมีบอกอะไรวะ พวก attack damage ด้วยนี่ว่า ก็อาจจะได้ยินเสียงคีย์บอร์ดกับเมาส์นะครับผม ก็ขออภัยจริงๆนะ พอดีว่าไม่ได้ใช้ headphone นะครับ ใช้ไมค์ตั้งโต๊ะนะครับผม มันก็ยังไง ได้ยินอยู่แล้วแหละ เออ เพราะแม่งอยู่ใกล้คีย์บอร์ดกับเมาส์นะครับ ช่วยไม่ได้จริง ใครบ้าแม่งจะเอาคีย์บอร์ดไปข้างหลัง ซี พี ยู นะ แล้วเอาหันไมค์มาทางตัวเองไม่ได้แล้วครับ นะ จะมาถึงแม่งเจอ iron เลย อืม อัปเกรดนะ ให้เป็นที่ขุดหินนะครับผม เออ แม่งมาเวอร์ชั่นอย่างนี้แล้วก็คงน่าจะรู้กันแล้วนะครับผม นะ แม่งมาไกลซะเหลือเกิน โอเค เดี๋ยวกด iron ก่อน ก็คือแร่บางอย่างก็จำได้นะ บางอย่างก็จำไม่ได้เลยว่ามันคืออะไรนะครับผม เอาเดี๋ยวขุดไปก่อนนะ อืม ก็ขุดเรื่อยๆครับ จนกว่าจะเป็นพอที่ตัวเองอยู่ได้อะนะ สักคืนหนึ่ง แล้วค่อยออกไปสร้างบ้านนะครับ ตัดมุงตัดไม้ ได้ยินเสียงซอมบี้ครับ หินดินนะ หินดิน เฮ้ย เดี๋ยวขอผมขอปรับความสว่างสักหน่อยนะ เอ้า เฮ้ย แม่งไปยันภาษาเลยกู อ๋อ อันนี้ป่ะ ไบเนต โอเค ประมาณนี้นะ อืม เดี๋ยวทำขวานไปตัดไม้ครับ ก็เดี๋ยวจะสร้างบ้านแถวนี้แหละเนาะ แต่ตอนนี้คือว่ามันมืดแล้วครับผม แล้วก็ไม่มีอะไรกินด้วยนะ งานมาแล้วครับ งานหนักด้วย ซึ่งเวอร์ชันเก่าๆนั้นก็ไม่รู้อะไรมากนะครับ แล้วแม่งกูอัปเดตมาเวอร์ชันล่าสุดอย่างนี้ด้วย หนักเลยครับ นะ แต่พูดผิดหรืออะไรทำแบบยังไงอะ เออ ทำให้เข้าใจผิดอะไรอย่างงี้ก็ต้องขออภัยนะครับ คือกูไม่รู้จริงๆนะครับ ตัดอีก ไม่พอครับ แถวนี้แม่งไม่มีสัตว์ด้วยอ่ะ มันไม่มีอะไรเกิดเลยฮะ เดี๋ยวดูไอ้นั่นก่อน โอเค ปรับไป easy พอครับ ไม่งั้นถ้า normal ก็จะชิบหายเอาแล้วนะครับ เอ้ย มีแกะแล้ว ก็เดี๋ยวคืนนี้ล่ามอนสักหน่อยนะ อืม อืม crafting เอามา อืม ทำให้มันดูดีสักเล็กน้อยนะ โอเค นี่ครับ เตาเผาของผม อืม ผมจำได้ ถ้าจำไม่ผิดนะ มันมีถ่านตรงนู้นไม่ใช่เหรอวะ เออ มี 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 แต่แม่งไกลนะ ขี้เกียจไป แม่งเผาเองดีกว่า ทำถ่านไม้เองเลยดีกว่าเนาะ ชาโคลนะฮะ ชึบ ใส่ไป แล้วก็มาขุดหินต่อนะครับ อืม กูลืมปิดแมปนี่ว่ะ ปิดดีกว่านะ แม่ง เอ้า มันเกะกะนะครับผม น่าเจอถ่านแล้วครับ ไม่ต้องเผา เออ เอามาเหอะ แม่งเผาเหอะ เผาแล้ว อืม เยอะเหมือนกันนะฮะ แต่คือที่สำคัญคือตอนนี้ไม่มีสัตว์เลยครับ ทำให้ลำบากมาก นะครับผม อืม เร็วๆสิ พักไฟหน้าบ้านนะครับ มีตัวอะไรหรือยังวะ โอ้ เจอจะจะเลยนะ คือเดี๋ยวต้องไปล่าซอมบี้สักหน่อยแล้วครับ เอาเนื้อมันมากินนะครับ ประทังชีวิต นะครับ อือหือ เสียงหลอน นี่เสียงสเกเลตันเดินเนาะ ทำกล่องครับ โอเคร่อนมาละ นี่ครับเราอัปเกรดขั้นโหดเลย นี่ดาบไอรอน ไป เฮ้ยมันมีไม่มีอะไรเกิดเลยนอกจากไอ้ตัวนี้หรอ เฮ้ย spider เอาก่อนครับ ใยมันสามารถทำเบ็ดตกปลาได้ครับ อืม หนึ่งอัน แอปเปิล เยี่ยม เนี่ยผมไม่อยากยุ่งไอ้ตัวนี้ มันจะทำให้ผมตาย เฮ้ย มีแล้วนี่ว่า สัตว์เกิด อืม คาวแมน ได้หมดครับ มัน เดี๋ยวมันก็เกิดใหม่ เมื่อกี้ผมเห็นซอมบี้นะ นั่นไง ยิงด้วย มาให้กูฆ่าก่อน โอ้ย แม่งเยอะด้วยว่ะ เฮ้ย ได้อะไรมาวะ เย็ดเคโปเตโต้ ไป มันมาแล้ว มันมาแล้ว สเกเลตันยิงขายิงหลังมาติดๆนะครับ นะ นะ ตรงนี้ เอ๊ะ กูวิ่งไม่ได้หรอกำ อย่าให้ถึงบ้านก่อน ให้ถึงบ้านก่อน โอเค ยาฮูถึงสักที เผานะครับ ตอนนี้ เดี๋ยว ต่อครับ เดี๋ยวเราค่อยไปเอา หนังแกะนะครับ มาทำที่นอน เดี๋ยวเรามีไอรอน อยู่เหมือนกันนะ มาทำที่ใต้ขนแกะนะครับ เผื่อมันมีน้อยไง เออ เราฆ่าหมดเนี้ยก็ได้แค่อันเดียวนะครับ ต้องใช้ให้มันเป็นประโยชน์ครับเครื่องมือ อ้าว พัง เนี่ยครับ ใช้อย่างคุ้มค่าครับ อืม เผาสัญญาเยี่ยม ครับ เดี๋ยวเราไปล่าต่อ อืม รู้สึกว่าเราจะไปมองหน้า Enderman เข้าแล้วนะฮะ เฮ้ยแกะไปไหนวะ มันอยู่ทางไหนวะแกะ เออ เฮ้ย เยอะยิง อืม สไปเดอร์ อยู่ไหน ได้ยินเสียงแมงมุม เฮ้ย มาแล้วเห็นมึงแล้ว อืม ไปเจอตั้งอยู่ข้างหลัง ยิงอยู่ข้างหลังนี่เองครับ โอ้ธนูปักหัว เฮ้ย มันมันเยอะจังวะ ไปแล้ว ยังไม่อยากตายตอนนี้ ไปแล้ว โอ้ย มันเยอะนะครับ ตอนแรกแม่งมีไม่กี่ตัว หันแม่งไปอีกทีแม่ง โอ้เนื้อเยอะได้เยอะว่ะ เยี่ยมเลยนะครับ อืม เอ้ยจะเช้าแล้วครับ มันได้เวลาทำบ้านของเราแล้ว นะครับผม เนี่ยทำแม่งแถวนี้แหละ โอ้ย เข้ามาเลยมา โอ้ย นายบังอาจ นี่ทำเราทำชุดได้แล้วนี่หว่า ชุดหนังวัวนะฮะ แม่งขอประตูแล้วครับ แป๊บนึงนะขอปิดไมค์สักครู่นะครับผม เออไม่ต้องอะยังไม่ยังไม่ต้อง โอเคปิดสักครู่นะฮะ ธุระนะครับผม ก็เลยต้องปิดไมค์นะ เฮ้ย อย่า โอเค แป๊บ เราไปเริ่มตัดไม้กันดีกว่าเนาะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผม ไป เฮ้ย ไม่ยังดีกว่าวะ เผื่อ มันคลิปนานไปนะฮะ ก็เดี๋ยวเราพานี้เราเคลียร์พื้นที่สร้างบ้านก่อนเนาะ กับคืนแรกนะครับผม เคลียร์พื้นที่สร้างบ้านก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยว part ที่สองค่อยมาสร้างบ้านกันนะฮะ โอเค เดี๋ยวขอเคลียร์พื้นที่สักครู่นะฮะ ก็จะจบคลิปเลยนะครับผม ไม่รู้ว่ายาวไปไปหรือสั้นไปนะฮะ ไม่ได้ดูเวลานะครับผม โอเค ฝนตกแล้ว ฝนตกแล้ว มาตกเลยตอนนี้ นี่ครับ ไม้มีเยอะยังวะ ยังยังนะฮะ ตัดเรื่อยๆครับ มีเยอะครับผม ไม้ปลูกใหม่ได้ด้วยนะฮะ โอเค ยังรถนะฮะ นั่นไง แกะครับ ผมเจอละ โอเค แม่ง <laughs> เราเดินไปตั้งไกลเลยนะครับ มาตอนกลางคืน แม่งอยู่ตรงนี้นี่เอง โอ้ มีสัตว์มากมายนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาทำฟาร์ม โอเค ได้สามอันพอดี ตัดแม่งให้หมดเลย เผื่อใช้งานอย่างอื่น โอ้ มีหมู มีหมูพร้อมนะฮะ ก็เดี๋ยวทำฟาร์มตรงนี้แม่งเลย แต่ตอนนี้เราต้องมีบ้านอยู่ก่อนนะครับผม ขอเคลียร์พื้นที่ก่อน ก็น่าประมาณนี้แหละเนาะ โอเค อยู่ตรงนี้ งั้นโอเค ผมขอ จบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม ไว้ค่อยต่อกันนะครับ โอเค